I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion.
สำหรับใครที่กำลังมองหาไอดีเกม RoV คุ้มๆ skin rare สวยๆ ผมแนะนำเพจนี้เลย แอดมินต้น TP7 และเพจนี้ยังมีผู้ติดตามมากถึง สองแสน คน สนใจติดต่อทางเพจได้เลยครับ Khanthep เว็บบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีเกมให้คุณเลือกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมโทรศัพท์มือถือหรือว่าเกม พี ซี อีกทั้งยังมีเกม RoV ที่มีโปรโมชั่นถูกสุดๆที่สุดในประเทศไทย สามารถใช้บริการได้แล้ววันนี้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท khanthep ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็มาเล่น Tulen ในตำแหน่งของ jungle นะครับ คิดว่าช่วงนี้เนี่ยหลายคนก็น่าจะอยากดูแนวทางการเล่น Tulen กันนะครับ เพราะว่า skin โกโจเนี่ยเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ อาจจะเห็นคลิปโกโจบ่อยหน่อยเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม
好きな地獄を選んでよ。
เว้ยพี่เขาไปดวลกับตรงนั้นเลยทุกคน จริงๆเนี่ยตรงเนี้ยมันควรจะเล่นแค่พุ่มข้างหน้านะครับ เพราะว่าเดินไปเนี่ย ถ้าเกิดเขาเฝ้าพุ่มก่อนแหละ เราก็จะเซอร์ไพรส์ฆ่าเขายากครับ แต่ว่าช่วงนี้มันก็จะเป็นเทรนแล้วนะ offlane หรือว่าเลน carry เนี่ยจำเป็นที่จะต้องระวังตัวนะครับ เพราะว่ามันจะมีป่ากับ roam เนี่ยกระโดดมาเล่นด้วยนะครับผม
若人から青春を取り上げる
ถ้าเกิดเรามา เนี่ยเวลาที่เรามาเนี่ยแล้วก็มา tag มา tag creep ในเลนนะ แล้วก็พา offlane หรือว่า carry เนี่ยเข้าไปเล่นเข้าไปตี creep เล็กต่อนะครับ เพื่อเก็บ object ให้ได้มากที่สุดนะครับผม พอเราทำแบบนี้นะ เงินเราก็จะไว เลเวลเราก็จะไวนะครับ แล้วมันเหมาะกับ Tulen มากๆ Tulen เนี่ยเป็นตัวที่ต้องการเลเวลแล้วก็เงินนะครับ ยิ่งเวลเยอะเงินเยอะก็จะยิ่งแรงนะครับผม แค่แบบกระโดดเข้าไปใช้ passive shot เนี่ย ก็เจ็บแล้วนะฮะ ผมไม่เล่นต่อนะ ผมจะรีบไปฟาร์มต่อเลย ส่วนบูทเนี่ยผมจะเล่นไปเป็นบูทเจาะเกาะเวทนะครับ เอาแบบแรงๆเลย เพราะว่าเรามี buff blue ใช้อยู่แล้วนะครับ เล่นบูทเจาะเวทเนี่ยมันก็จะช่วยเติม damage ในช่วงต้นเกมได้ดีมากๆเลย
僕に任せてよ。お目が高い。
มี carry มา tag บ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายังไงเราก็สี่อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็ต้องไป tag เลนข้างบ้างอยู่แล้วนะครับผม เพื่อมา tag หน่อยก็ไม่เป็นไรฮะ ไม่ตาย โอเคตายครับ สวย ถือว่าเปิด first blood ได้ดี Tulen นี่ยิ่งได้ค่าในช่วงต้นเกมก็จะยิ่งดีเลย punish ผม cooldown อยู่ อ่า สิบเจ็ดวิ น่าจะได้นะ เพราะว่าเราคุมได้แล้ว ไบร์ทจะลงมาไหม โอเค เฮ้ย ไบร์ทลงมา
中の呪いも
แล้วเขาขึ้นกลับเข้าไปได้ไง เขาลงมาแล้วเขาขึ้น ได้ลงมาไหมหรือว่าอาจจะไม่ได้ลงมามั้ง เก็บนะ แล้วผมต้องใส่สุดแล้วครับจังหวะนี้ โอเคได้มาสองฮะ
無限。お目が高
กินโกโจนี่มันแอคจริงๆนะฮะ
い。いいのか？無限、無限だよ。
ผมอยากจะแทงเรียนล่างสักรอบจับพืชด้วย
โจมตี
แต่น่าจะไล่ไม่ได้ละ โอเค
術式
เราสามารถใช้บริการวาร์ปตรงนี้ได้นะ
Ultimate ยังไม่พร้อม
お土産は期待するな。
วาร์ปกลับมาเคลียร์กลางครับเพราะว่า mage ตายเนาะก็กลับมารับเงินครับ
無限だよ。
ได้เงินไปอีกหนึ่งร้อยเลยนะ creep สองตัว เล็กๆน้อยๆตรงนี้สำคัญมากเลยครับมันจะทำให้เราเนี่ยรวยไวนะครับผม
無限。術式反赤。
ถ้าเกิดเราต้องการที่จะเล่นแล้วแบกทีมได้เนี่ย การหาเงินเป็นสิ่งสำคัญนะครับ
下がって死ぬよ。
พยายามฟาร์มหาเงินไว้นะครับผม
無限。
ถ้าเกิดแบบมัวแต่ไปวิ่ง gank อย่างเงี้ยคือ
術式反
เราก็ไม่รู้ไปเนี่ยเราจะฆ่าได้หรือเปล่าหรือว่า
赤。
เราจะได้แค่ assist หรือว่าเราจะชนะ fight หรือเปล่าด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย
無限だよ。
การฟาร์มเนี่ยเสถียรสุดแล้วนะครับเป็นอะไรที่ชัวร์สุด
お、動いたね。
ยัดเข้าไปครับแล้วจ่ายด้วยหนึ่งแล้ว ulti ครับผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep
น่าจะต้องกลับบ้านนะเจอผมไปชุดหนึ่งอ่ะ แล้วแวนอยู่คนเดียวครับยูเอเข้ามา
無限。
โอ้โหอย่างนี้ผมต้องไปสุดผมต้องไปสุดแพนด้ามาครับกดแข็งหลบ แล้วสวน
無限。
เอ้ยแต่เหมือนว่าผมจะอยู่แค่ อยู่กับตีมี่สองคนครับตรงนี้เกือบหมด ผมมาอยู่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 
無限。
โอ้ไม่น่าจะได้ต่อละ โอเคฟาร์มต่อครับฟาร์มต่อ
おめが
เดี๋ยวเราอาจจะต้องไปรับเลนล่างให้เพื่อนด้วยนะครับ
いいのか？
แต่ไม่ต้องกลัวโอเมนนะโอเมนเขาจับไปแล้วแล้วเลือดแค่ครึ่งหลอด
お目が
ถ้าเกิดเขาจะสู้กับผมนี่ ก็น่าจะคิดผิดนะฮะ
無限。
น่าจะตายได้เลย
術式反転。赤。
เดี๋ยวเราเคลียร์ creep ล่างไปอีกหนึ่ง wave เลย
若人から青春を取り上げるなんて許されていないんだよ。
skill ultimate พร้อมแล้ว
เห็นปะคือเขาจะไม่กล้าเข้ามาหรอก
お目が高い。
เจอ stack ผมช็อตเข้าไปก็เจ็บแล้วเดี๋ยวผม เอา dark ได้อยู่นะโอเค
無限。ほら、来いよ。
เราน่าจะได้ครับ
好きな
เพราะว่าเรามีผนิตแล้วก็มีเพื่อนคอยโซนให้ด้วยครับ
中の呪いもし。
น่าจะไม่ต้อง ulti นะ ป้อมล่างนี่ บีเจนน่าจะตีได้เลยครับส่วนผมเนี่ยเดี๋ยวเรา ไปเอาบูกัน เพราะตัวเราต้องการ buff ฟ้าผม buff ฟ้าเนี่ยจะ
ถอย
ให้ mana แล้วก็ลด cooldown ครับ
お目が。ほら、来いよ。
ปึ๊บ รู้สึกว่าเล่น skin โกโจแล้วมันผิวมันแรงยังไงไม่รู้นะครับ ไม่รู้รู้สึกไปเองหรือเปล่าแต่รู้สึกว่ามันแรงมากเลย มันน่าจะเป็นความอินไปกับ skin นะ
術式反転。
จริงแล้วคือ skin ไม่มีผลหรอกที่จะทำให้ damage มันแรงขึ้นนะครับ
วอลไฮ
準備バッチリってわけだ。
มันแค่คิดไปเองล้วนๆเก็บ
これで負けたら言い訳できないよ。
stack ครับผม นี่แล้วจกกระเป๋าอย่างเท่ อีแจนเข้าไปแล้วครับผม เขาวาง ulti โซนนะ แล้วยิงมูราซากิเข้าไปครับ ได้เจ็บ ผมบอกเลยว่าได้เจ็บ
โจมตี
ไปว่าไงครับผม
วอลไฮ
แต่บายที่ตายนั้นเรายัดทันทีครับ ยัดเข้าไปครับ ยัดเข้าไปครับผม แต่คู่ เจอ skill หนึ่งจ่อๆเนี่ย
無限、無限。
ยืนกันแทบไม่ไหวครับผม
下がって、死ぬよ。
เดี๋ยวเราดูดเลือดต่อเลยครับ ไม่ต้องกลับบ้านนะ
無限。
เรามีดูดเลือดอยู่แล้วนะครับผม
ほい。
skin โกโจนี่มันเป็นอะไรที่แบบ
無限だよ。
แอคมากเลยดูดิ ผมชอบ passive มากๆนะครับ เล่นกี่ทีก็ยังฟินอยู่เหมือนเดิม skin นี้
お土産は期待するな。
และ ulti มาดูแบบรุนแรงทรงพลังดี
術式反転。
แบบเต็มจอ
ฝากดูแลป้อมด้วย
บางทีก็ถามว่าเอฟเฟกต์เยอะ
skill ultimate
ก็ไม่ดีนะครับมันอาจจะ
ยังไม่พร้อม
มองอะไรไม่ทั่วถึงนะครับผม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แบบมันเต็มจอไปหมด
まあ、僕に任せてよ。
ผิวดีนะ skin นี้
お目が高い。いいのか？
เดี๋ยว dark จะขึ้นนะผมว่าผมอยากคุม dark อะ stun เอาก่อน
挙式、
ulti หนึ่ง kill
紫。
อีกยัดด้วย skill หนึ่ง แล้วไม่ต้องบุราสกิ ผมว่าไอ้ต่อนะถ้าเกิดแพนด้าเขาเข้ามาแบบนี้
ส่งออกไปแล้ว
ยัดบุราสกิครับผมไม่ต้องถึงมือบุราสกิตายก่อนเลย
欠如ね。
รับพลังของโกโจไม่ไหวนะฮะ แรงเกินไปโกโจซาโตรุยิงบุราสกิทิ้งท้ายครับ อุ้ยแล้วตีบี้เข้าไปแต่เหมือนว่าเมื่อกี้นี้มันดูดเลือดเนาะ ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่ไม่เป็นไรครับเอาชัวร์ไปครับผม
無限。
ดูดเลือดต่อครับเจ็บมาก็ดูดเลือด เหมือนเดิมครับไม่ต้องกลับบ้าน
下がって死ぬよ。
ว่าตรงนี้เนี่ยมันคืออาณาเขตของเรายังไงล่ะ เดินเข้ามาก็เจ็บครับพยายามเก็บ passive ไว้เรื่อยๆ
反転。
ใครเข้ามาใกล้ก็ต้องเลือดลดครับผม ยัด skill หนึ่ง
さて、
แล้ว skill หนึ่งนี้ปรับมาให้ไกลแบบใช้ง่ายขึ้นเยอะเลย
どこか無限だよ。
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เดินเข้าเลนกลางครับผม
Dodging is futile.
พยายามปา skill หนึ่งแล้วก็ถอยออกมาครับ
無限。
เจ็บไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเรามาฟื้นเลือด creep ได้ โอ้โห skill จับขา cooldown ไวมาก โอ้โหมุราสกิทิ้งท้ายครับอุ้ยนิดเดียว
無限。
หลบครับผม โอเมนนี่เจอสายเวทของเราเข้าไปเข้าไม่ถึงตัวครับ flicker แล้วก็ ulti ไปทางข้างครับผม ไม่ผ่านมูเกนเรา
ほら、来いよ。夏さ。
ตอนนี้ครับ โอเมนเริ่มสั่นกลัว อ่ะ flick มาก็ไม่ถึงนะ เสีย flick นะครับ จับไม่ได้นะ เพราะว่าผมเนี่ยคือผู้ใช้คูณสายยังไงล่ะ กดดันหน้าบ้านครับ กดดันหน้าบ้านครับ เดินเข้าไปครับปา skill หนึ่งแล้วก็ถอยออกมาครับ เจ็บครับผม ulti cooldown กลับมาแล้วครับ ปา skill แล้วถอยเหมือนเดิมครับ ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆครับ เก็บ stack รอจังหวะช็อตครับ รอจังหวะช็อต ปาหนึ่งแล้วถอย ปาหนึ่งแล้วถอย ผมว่าเราน่าจะต้องถอยก่อนแล้ว เพราะว่าเพื่อนหลอกวาร์ปกลับบ้านแล้ว ช็อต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 เหมือนเดิม เจ็บแล้วดูดิ วันนี้นี่คือเจ็บไปเลยอุ้ยยูเอเขาจะเอาเหรอ ขอโทษ นี่แน่หมูลาซากเฮ้ย ตายเลย ตายเพราะน่าจะเป็นเพราะพัดของยูเวนะครับโดนจับขาโอ้ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรเนี่ย มาทำร้ายข้าได้ ปิ้ว เก็บ stack ครับ เก็บ stack กับ creep ข้างล่าง แล้วก็ช็อต ทิ้งระยะด้วยนะ ทิ้งระยะด้วย มูราซากิเสีย flick ครับผม ยิงมูราซากิรัวๆตอนนี้ <laughs> มูราซากิผมจะมาได้อีกห้าวิ ออกมาก่อน เพราะว่าไบค์มันข้างอยู่ เดี๋ยวโลนะ เดี๋ยวรอ creep เข้าครับ แล้วเขาเหลือแค่แวนคนเดียว
無限だよ。
สูดเลือด ชึบ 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 แล้วเข้าไปช็อต เรียบร้อย น่าจบแล้วครับผมตรงนี้ จี จี ครับ เกมนี้ผมไม่ได้ใช้ท่าวิ่งสุดปั่นเลยนี่ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางการเล่น Tulen ในตำแหน่งของ jungle นะครับ ผมว่า Tulen jungle แบบเนี้ยเล่นง่ายกว่าเลนกลางอยู่นะ เพราะว่ามันก็แค่ฟาร์ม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 ให้รวย แล้วก็ออกไปใช้ passive ช็อตช็อตกด ulti ตายแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Tulen กลางอ่ะมันต้องเดินเกมด้วยไง แล้วมันก็ไม่ได้ฟาร์มแบบอิสระเหมือนป่านะครับ Tulen กลางอ่ะจะเล่นได้ยากกว่า ก็เก็บเป็น เอ็ม วี พี มานะครับ Tulen เนี่ยเป็นตัวที่เก็บ เอ็ม วี พี เนี่ยง่ายนะครับ เพราะว่า ตัวมันจ่าย damage ได้ค่อนข้างง่ายครับ RoV เนี่ยแค่จ่าย damage เยอะๆ มีส่วนร่วมกับ fight เยอะเนี่ยมันก็ได้ เอ็ม วี พี แล้วนะครับผม damage สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ เข้าร่วม fight ไป สิบห้า สิบห้า ครั้งเลยนะครับผม โอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ Tulen ป่านะครับ ก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้กับใครหลายๆคนได้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กันด้วย หรือว่าใครที่ดูกันมานานแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมถ้าเกิดใครอยาก support กันเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ หรือว่าจะกด Super Thanks เข้ามาก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
I'll be moving on.